พบกับผมจันสอนลุยแหลก
ไปลองใส่ดูสิ ไม่เป็นไร ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะครับวันนี้พบกับผมจันสอนลุยแหลกอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราก็กลับมาพบกันยามเช้าอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ผมก็ เดินทางเข้ามาที่สวนนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยก็ จะมาเปิดน้ำนะครับแล้วก็มาลดน้ำ สวนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเปิดน้ำในบ่อปลาด้วยนะครับ วันนี้ก็ ตั้งใจนะครับที่จะเอา ของมาให้ชบานะครับ ซึ่งผมเองก็ไม่รู้ว่า ชบานะ ถูกยึดของหรือว่าถูก ห้ามนำสิ่งของที่ ผมนำมาให้ สวมใส่หรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมก็ไม่เห็นชบานะสวมใส่ชุดชนเผ่าเลยนะที่ผม นำมาให้ชบานะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับขอให้ชบานะมีความสุขก็พอนะครับเพราะว่า อย่างน้อย เขาเรียกว่า เครื่องนุ่งห่มนะครับมันก็เป็น ของนอกกายนะครับถ้าหากว่าจิตใจ ของเราเนี่ย ถ้ามันรู้สึกไม่ สดใสนะครับก็ เครื่องนุ่งห่มนะครับก็เป็นเพียงของภายนอกนะครับซึ่งผมก็จะนำรองเท้าคู่ใหม่มาให้ ชบาด้วยนะครับซึ่งก็เป็นลายของลาบูบูนะครับไม่รู้ว่า เธอเนี่ยจะชอบหรือเปล่านะ <coughs> แต่ก็ตั้งใจนำมาให้เลยนะครับก็พยายามที่จะ เขาเรียกว่า สร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นนะครับเพื่อที่ เวลามีอะไร เนี่ยก็จะได้บอกซึ่งกันและกันนะครับ อย่างเช่น ชบานะไม่สบายใจตรงไหนหรือว่าต้องเจอ อะไรนะครับหรือว่าตัวผมเองก็เวลาที่จะทำพิธีอะไรต่างๆนะครับเธอก็จะได้สบายใจนะครับเผื่อชบานะ จะ เขาเรียกว่ายังไง อาจจะกลัวหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งผมมันก็พยายามที่จะ สร้างความสามารถที่แน่นแฟ้นก่อนนะครับ เพื่อที่ไม่ว่าจะฐานะไหนก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งจะสร้างให้เกิดความ เนื้อไว้เชื่อใจกันนะครับ เพื่อที่ เวลามีอะไรไม่สบายใจก็จะได้บอกกันได้นะครับ ไม่ต้องกังวลไม่ต้องเกรงใจหรือว่าไม่ต้องคิดมากนะครับโอเคพี่ๆเดี๋ยวผมนะก็จะไปเปิดน้ำนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้น้ำมาหรือเปล่านะ เดี๋ยวก็จะไปเปิดน้ำแล้วก็เดี๋ยวจะเดิน ไปตามหาชบานะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับ ก็ฝากพี่ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็เห็นพี่ๆคอมเมนต์เข้ามานะ ซึ่งผมก็รีบเข้ามานะ ก็ลืมเอาเสื้อกันหนาวมาให้ชบาเลยนะ ผมก็เตรียมไว้แล้วเหมือนที่พี่ๆ FC นะครับ หลายคนก็ คอมเมนต์บอกนะครับ ผมก็ลืมไปเลย โอเคพี่ๆยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้จันสอนลุยแหลกด้วยนะครับ โอเคไป let's go ไปกันครับ นี่เราก็ มาดูสวนนะครับ ผมกะว่าเดี๋ยวผมจะรื้อแล้วก็ปลูกใหม่นะครับ กะว่าจะลอง พวก ต้นพลูนะครับ ไม่รู้ว่าน้ำเนี่ยมาหรือนะ ตอนนี้ก็ เริ่มแห้งแล้วนะครับ อากาศเริ่มเปลี่ยน ยามเช้าก็ จะ น้ำไม่มานะครับ เดี๋ยวเราต้องไปปิด เดี๋ยวเราต้องไปปิดน้ำเพราะว่าน้ำมันแห้งในมอเตอร์นะครับ ก็เลยทำให้มีปัญหาตรงนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องเปลี่ยนหัวกรอกไปนะ นี่นะครับบวบ ให้เพื่อนบ้านนะครับมาเก็บได้แต่ สงสัย แต่ละท่านก็คงจะเบื่อกันแล้วนะครับ <laughs> ก็เลยไม่มีใครมาเก็บ นี่ก็ปลูกให้ ชมนะครับ ถ้าใครอยากมาเก็บหรือมากินก็ ไม่มี ค่าใช้จ่ายนะครับ ก็มาเก็บกินได้เลย ผมก็ให้ฟรีๆนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูมอเตอร์กันนะครับ ไม่รู้ว่าทำไม มันถึง น้ำถึงไม่ขึ้นนะครับ นี่ชบาเนี่ย ชบา สวัสดีครับชบา เป็นไงบ้าง สบายดีไหม นี่วันนี้เรามีของมาให้ชบาด้วยนะ นี่ไงชบาอยากรู้ไหม นี่ไง เราซื้อรองเท้ามาให้เธอด้วย สวยมากเลย ไปลองใส่ดูสิ ไม่เป็นไร เธอชอบไหม ไม่เป็นไร เธอใส่เลยอ่ะ ใส่ได้ไหม โอ้พอดีเลยนี่ สวยไหม
สวย
ไปเดี๋ยวไปเที่ยวสวนเราไหม เดี๋ยวผมจะพาชบานะครับ ไปเที่ยวสวนนะครับ เธอเดินไปเลยนะ จะให้เธอไปเหมือนปกตินะครับ แล้วก็จะไม่ต้องเกรงใจนะครับ ผมว่าเธอก็ดูแล้วก็หน้าตาสดใสน่ารักดีนะครับชบานะ วันนี้ก็ผิดปกตินะครับ เธอออกมาไวมากเลยนะครับ แต่เธอเหมือนกับจะเจ็บอะไรสักอย่างหรือเปล่านะครับ หรือว่าเธอตกใจเสียงนะครับ ไม่รู้ว่าใครมาจุดอะไรแถวนี้นะครับ เธอก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบคุยเท่าไหร่นะครับ เธอกินฝรั่งไหมเดี๋ยวเราไปเดทให้ เดี๋ยวเราไปเด็ดฝรั่งให้นะ เดี๋ยวเธอก็ให้อาหารปลาก่อนเลยนะ ชบาเธอจะเป็นคนที่ใจดีนะครับ เธอเดี๋ยวเราไปเอาให้นะ นี่นะ ให้ถูกไหม นี่นะ นี่เดี๋ยวเราไปเด็ด ฝรั่งให้นะ นี่ เจอปลาไหมสวยไหม นี่นะครับฝรั่งเดี๋ยวผมจะให้ชบากินลูกหนึ่งแล้วผมจะกินลูกหนึ่งนะครับ อันนี้เธอก็ ไปให้อาหารปลานะครับเหมือนเธอก็จะ คุ้นชินพื้นที่ตรงนี้ไม่น้อยเลยนะครับ ผมคิดว่าเธอก็คงจะเป็น คนที่ รักสัตว์นะครับ นี่ ชบา กินได้เลยนะ มันไม่มียานะของเราอะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราให้เธอ กินได้เลยนะ นี่กินอย่างนี้ อร่อยมากเลย ลองกินสิ หวานมากเลย อร่อยไหม มา ให้เสร็จแล้วใช่ไหม อร่อยไหม กินเยอะๆเลยนะ จะหนาวไหมเดี๋ยวเราจะได้หาเสื้อกันหนาวมาให้เธอ เดี๋ยวเราเอาเสื้อกันหนาวมาให้เธอนะ
ใช่
ฝรั่งสดๆจากสวนเลย ล้างน้ำแล้วกินได้เลยนะครับ ปลาสวยไหม
สวย
นั่นดูเลย เธอมาเที่ยวที่สวนเราได้ตลอดเลยนะ ถ้าเธออยากกินอะไรเธอเอาไปได้เลยนะ นี่มีบวบมี เจี๊ยบ ถ้าอยากกินเธอก็เอาไปได้ตลอดเลยนะ ช่วงนี้สบายดีใช่ไหม เธอชอบไหมรองเท้าน่ะ เอาเธอจะไปไหนอ่ะจะกลับแล้วเหรอ ชบา เธอจะกลับแล้วเหรอ ทำไมเธอรีบกลับจังอ่ะ เธอก็ชอบนะครับ ฝรั่ง ก็จะเป็นของแบบธรรมชาตินะ พวกเธอก็จะชอบมากๆเลยนะครับ ผมถึงไม่ค่อยซื้อของนะครับ ข้างนอกนะครับเพราะว่ากลัวจะมีสารอะไรพวกนี้ติดอยู่นะครับก็เลย ให้กินของที่อยู่ในสวนครับ นี่เธอก็ดูสดใสนะครับ นี่เธอจะเดินไปไหนอ่ะ ผมไม่รู้ว่า เธอจะเดินไปไหนนะครับ อร่อยไหม เธอเป็นคนไม่ค่อยพูดนะครับ บางทีก็ เราก็ต้อง ชวน ชบาเนี่ยพูดนะครับ แล้วเราก็ ผมก็เป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่งด้วยนะครับ ก็ไม่รู้จะ พูดหรือจะคุยเรื่องอะไรดีนะครับ ก็ได้ชวน เธออันนี้เลยนะครับ อะไรนะ อร่อยมากเลยใช่ไหม ผมบอกแล้วอร่อยมากเลย เธอได้ทำสมาธิอยู่ไหม ทำอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะเอาเสื้อมาให้เธอนะ แล้วเธอมีอะไร ที่ กังวลใจไหม ไม่มีใช่ไหม ถ้าเธอมีอะไรไม่สบายใจก็บอกเราได้เลยนะ ได้ยินไหม เธอไม่ต้องกลัวนะ จะกลับแล้วเหรอ โอเค เดี๋ยวเราจะมาหาเธอตอนเย็นอีกนะ นี่ ชบาเธอก็ น่าจะกลับบ้านเธอแล้วนะครับ เมื่อกี้เห็น เธอเดินกลับมาตรงที่ผมได้ ทำพิธีกรรมเนี่ยผมก็ตกใจเลยนะครับ แต่ผมคิดว่า เธอก็คงจะรู้ตัวแล้วแหละนะครับ ว่าหลุดพ้นแล้วนะครับ เธอชบาก็เลยกล้าที่จะเดินผ่านตรงนั้นนะครับ เดินข้ามตรงที่ผมทำพิธีกรรมไปเลย เมื่อกี้ก็ <coughs> เด็ด ลูกฝรั่ง ในสวนนะครับให้ ชบา ซึ่งลูกใหญ่ๆนะผมก็เก็บไปหมดแล้วนะครับ มีเพื่อนบ้านอะ มาเก็บไปแล้ว ก็เหลือลูกประมาณนี้นะครับ ชบาก็ดีใจใหญ่แล้วนะชอบกินใหญ่นะ บอกว่าอร่อย แล้วก็เอารองเท้านะครับ มาให้ชบา ก็ ไม่มีอะไรให้ ต้องเสียดายนะครับ เวลาที่ เราน่าทำดี เพราะว่า เราทำดี เดี๋ยวผลดีก็ตามมานะครับ คิดดีทำดีทำไปนะครับ ผมก็คิดไว้แค่นั้นนะครับ แต่ถ้า เป็นเรื่องร้ายๆก็ หรือว่ามีผลกระทบอะไรก็จะไม่ทำนะครับ เนี่ย ชบาก็ น่าจะดีใจนะครับ ที่ ได้กิน ฝรั่งปลอดสารพิษ แล้วก็ได้ให้เธอนะ ไปให้อาหารปลานะครับ จึงแล้วชบาเป็นคนที่ใจดี แล้วก็ จิตใจเนี่ยรักสัตว์นะครับ เดี๋ยวผมก็ จะ กลับเข้าไปที่สวนอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับนะครับ เดี๋ยวจะมาช่วงเย็นอีกรอบหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่า จะเจอ ชบาหรือเปล่านะครับ เพราะว่า เธอก็ กลับไปแล้วนะครับ แต่ผมคิดว่า เธอก็จะออกมาบ่อยขึ้นนะครับ แต่ถ้ามี โอกาสและจังหวะยังไงก็ จะลอง ชวนเธอเนี่ย ไปเที่ยวสักครั้งหนึ่งนะครับ ก็ฝากพี่ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้จารย์สอนลุยแหลกด้วยนะครับ ก็ ขอบคุณและสวัสดีครับ